มิวก็อยาก อ่าสบายดีสื่อมวลชนทุกๆคนเนาะและมิวขอเว้าเป็นภาษา
ค่ะ
เป็นคนลาว ก็บอกโดย
เลขสวยๆ
<laughs>
โอเคครับพูด
โอเค
อ่ะ
เลย
อ่ะเหมือนเราได้เดินไปเมื่อกี้แล้วชุดนี้เป็นไงบ้างหลายความรู้สึกเราปลดปล่อย
ชุดนี้ อ่าความรู้สึกก็คือดีใจดีใจแหละที่ว่า มิว ของคนไทยเนาะเพราะว่าจะเป็นผลงานของไผก็ตามมิวคิดว่ามันเป็นผลงานที่สวยงามโดยที่ว่าน้องเป็นคนลาวเนาะน้องชื่นชมอยู่แล้วแล้วน้องก็ดีใจที่ว่าได้ใส่ชุดผลงานของอ้ายเพิ่น และก็ได้อยู่ที่ประเทศไทยพร้อม
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการดีไซน์ชุดที่จะออกมาแบบนี้ไหมครับ
อ่าชุดตัวนี้แม่นก่อนอื่นหันแม่นชุดตัวนี้แม่นออกแบบมาแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วซึ่งว่าจะเฮ็ดให้กับอ่ามิสแกรนด์ลาว สองพันสิบเก้า ซึ่งตอนนั้นแม่น้องเป็นฮอ เลยว่าเออฮู้ว่าแม่นสองพันสิบอ่าสองพันสิบเก้าบ่ได้ไปแล้ว สองพันสิบเก้า บ่ได้ไปเนื่องจากว่า วีซ่าการเฮ็ดวีซ่ามีหยังต่างๆแม่นบ่ทัน มาเป็นปี สองพันยี่สิบ ก็คือน้อง แล้วน้องก็ฮู้ตัวแล้วว่าน้องต้องได้ใส่ชุด
ค่ะ ค่ะ
แต่ นั่นแหละ อันนั้น
ปลากัดกับลาวมีความผูกพันกันยังไง
สำหรับปากกัดกับอ่าปากกัดกับอ่าคนลาวเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นการละเล่นของคนลาวอยู่แล้วแล้วคนลาว เรื่องของการตีปากกัดเรื่องการเลี้ยงปากกัดมีอย่างนะอยู่ลาวถ้าทุกคนได้ไปศึกษาดีๆมันก็มี
อืม
story เรื่องของเรื่องราวของคนลาวกับปากกัด
ครับแต่ด้วย
โดย
แต่ด้วยความ
พอมันเกิดดราม่าคนที่ประเทศเราเขาว่ายังไงบ้างครับตอน
เออ
เราอ่ะเออเราจะให้กำลังใจมิวหลายกว่าเพราะว่าคือมิวมาเฮ็ดหน้าที่ให้กับประเทศเนาะมิวเป็นคนเดียวที่ว่า ให้ทุกคนได้ฮู้ และ อ่านแบบ มิวอ่านแล้ว เลยแบบ ครับ อ๋อ
แบบเคยเห็นบ้างไหมครับ
โดย
สำหรับเรา
อ่าใช่ครับไอชุดเนี้ยผมมั่นใจครับว่าผมออกแบบ เองเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือชุดเนี้ยผมตั้งใจขายอะไรรู้ไหมครับผมตั้งใจขายกลไกชุดที่มันขยับได้เมื่อกี้ตอน
ค่ะ
present ทุกคนเห็นกันไหมครับว่าอ่าผมอ่ะเนี่ยครับตรงเนี้ยอ่าหัวปลาเนี่ยครับมันสามารถกระดิกได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมที่ผมคิดเอาก็คือว่าเรื่องของเกล็ดอ่าเรื่องของการเอา
หัวปลามันกระดิกได้ด้วย
ถ้า ก็น่าจะแบบ
แกนจังหวัดคะพี่
ชุดนี้ครับจริงๆเลยคือผม เป็นคน คือหลักการออกแบบของงานงานของผมนะครับก็คือว่าเราจะออกเราจะขายไอเดียอะไรในเวลาเวลาที่เราจะขึ้นเวที
ค่ะ
อ่าผมก็เลยคิดว่าหนึ่งถ้าเป็นงานผ้าโดยตรงผมไม่ถนัด ถ้าเป็นงานแบบติด ว่าจุดขายของผมก็คือการ ชุดผมทีแล้ว ความตัวของมัน นี่คือ ตามว่า เวทีเนี้ยสไตล์ เวทีของ น่าจะเป็นเวทีก็ได้แต่ให้เป็นของเวทีประเทศลาวเพราะผมมอง แล้วเขาเรียก มีการประกวดการแข่งขันในรอบประเทศผมได้ส่งประเทศเรือผมก็เลยตั้งใจเลยว่าเออให้เป็นตัวแทนของประเทศลาวเลยครับ
ตอน เพราะส่วนใหญ่เวลาการออกแบบแบบสเก็ตก่อนนะครับ
ถ้าเป็น ครับ
เสียงดัง
ผมจะทำผมจะทำงานคือผมอ่ะไม่ได้ทำงานแบบผมอ่ะไม่ได้ทำงานแบบประมาณว่าวาดภาพ แล้วก็ทำผมจะรู้สึกว่าผมอ่ะทำงานแล้วผม ไอเนี้ยมันคือทำได้ไอเนี้ยมันทำไม่ได้เพราะว่า
แสดงว่าของคุณไม่มีแบบสเก็ตถูกไหมครับ
แบบสเก็ตแบบสเก็ต แต่ว่ารูปแบบสเก็ตของงานของผมแต่ มันจะมีความ อะไรนะครับงานทุกชิ้นผมอ่ะจะมีความแก้ไขของมันไปเรื่อยๆเพราะว่างานบางครั้งของผมถ้าสังเกตได้คือบางครั้งเดินได้บางครั้งเดินไม่ได้ใส่แล้วเดินไม่ได้ใส่แล้วเดินได้ อ่ะคือถ้าถ้าตอนนั้นนะครับชุดเนี้ยครับผมอ่ะทำตอน ผมทำ ผมคิดค้นมาตอนประมาณประมาณสองปีสองพันสิบเจ็ด มีรูปมีรูปหนึ่ง รูปนี้
ได้ไหมครับ ตอนประกวดอะไรครับ
ไอ้รูปรูปนี้ครับมันคือรูปที่ว่า คือชุดชุดประจำชาติมิสยูนิเวิร์สลาวยังไม่เสร็จครับ
อันนี้มันเมื่อไหร่ครับ
อ่า ปีสองพันสิบ ใครเป็นเจ้าภาพอะครับ
สองพันสิบแปด
ค่ะ สองพันสิบแปด
กินนารีทองคำ
แล้วจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะชุดกินนารี
พี่คัมพีร์เองได้ศึกษาเอ่อวัฒนธรรมแล้วก็ประวัติของอ่าปลากัดของเราไหมคะว่าที่นั่นเขามีการละเล่นอะไรอย่างนี้จริงๆค่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ผมอะคือผมมาศึก ศึกษาแล้วก็แล้วก็ผมอะก็ก่อนที่ผมจะทำอะไรผมก็ศึกษาบ้างครับแต่ว่าเรา
ค่ะ
เราก็ศึกษาในระดับหนึ่งที่เราพอที่จะศึกษาได้
ค่ะ
เห็น
แล้วจริง
นี่ก็ทีนี้มันมี
บอกว่าเราเราค่อยๆปรับมาเรื่อย
จริงๆครับไอ้เนี่ยผมอะ
แล้วจริง
ๆไหมคะว่าเราเห็นของเขาแล้วเราได้นำมาปรับใน
มุมก็มีคือบางคนก็เข้าใจได้เรื่องโครงสร้างว่ามันคล้ายคลึงกันเป็นเรื่องปกติทีนี้เป็นเรื่อง
ใช่ครับ
แต่เรื่องสี
สี pattern มันออกมามัน
ๆเออ
ใช
จะเหมือนแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
คน่ไทยมองว่า
คือ
เราออก
คล้ายๆ
จริงๆ
มาทีหลัง
ของ
จริงๆแล้วถ้า
ด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ไทย
สีของธงชาติเงินมันจะเข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ
คือด้วย
ก็ประมาณนี้นะ
ด้วยตัว สีสีของมันใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือตอนแรกอ่ะผมอ่ะตั้งใจแหละว่าทำเป็นสีน้ำเงิน
เออ นี้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าทำเราทำให้มันมีมิติผมก็เลยต้องแซมสีฟ้าเข้าไป
อืม อืม
พอแซมเข้าไปสีน้ำเงิน จะกลายเป็น
ค่าปีนึงเขาประกวดเสร็จแล้วอ่ะแล้ว แต่ตอนนั้นชุดชุดของ
เออ
ได้เห็นหรือแบบเออ
เราชุดนี้อยู่ในระหว่างไหน
อ๋อ
สบาย
ชุดตอนที่ ตอนที่ของของอีกเวทีหนึ่งใช่ไหมครับตอนนั้นอ่ะคือ
ใช่ที่เป็นปากัด
ตอนนั้นชุดของเรายังไม่ได้
ประมาณกี่
เพราะว่า ประมาณสัก แปดสิบ
อือฮึ
มีแนวคิดออกมาปรับบ้างไหมคะ
ประมาณ ใช่ ไม่ ผมอย่ามองว่าแนวความคิดนะครับถ้าเป็นงานศิลปะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำได้หมดเลยทุกคนมีมีความคิดในรูปแบบเป็นของตัวเองได้ทุกคนสามารถสร้างงานศิลปะในรูปแบบของตัวเองได้ครับ
อืม อ่า
แต่ตอนนี้คนมองว่าพี่เหมือนมันก๊อปปี้กันแบบอะไรเงี้ยเราได้รับผลกระทบอย่างนี้เยอะขนาดไหน
คือถ้ามองว่าผมก๊อปปี้ผมก็ผมก็ขอโทษนะครับอันนี้ผมผมผมพูดจากใจเลยเพราะว่าจริงๆถ้าเราเป็นคนทำงานศิลปะนะครับงานบนศิลปะบนโลกเนี้ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำงานละไม้คล้ายคลึงกันหรือว่าใกล้เคียงกันได้หมดเลยงานศิลปะมันไม่มีกรอบมันไม่มีถูกหรือว่ามันไม่มีผิดแต่มันอยู่ที่ว่าคุณตั้งใจทำมันมากแค่ ใจเพื่อ กันมากกว่าครับอยู่ที่วัตถุประสงค์
แล้วตอนนี้อยากขอโทษเรื่องอะไรบ้าง
ตอน
ถ้าผมโทษผม ผมอยาก ผมอยาก ที่ทำให้ทุกคนอาจจะมองว่า เออเข้าใจเข้าใจผมอ่าเข้าใจผิดในรูปแบบไหนหรือว่าหรือว่าคนไทยหรือคนลาวที่มี
อืมเข้าใจผิดมากกว่า
อ่า
เอ่อ
กลายมันตอนนี้มันกลายเป็นสงครามระหว่าง
การ ใช่
ไทยกับแล้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงตรงเนี้ยผมอยากขอโทษ แล้วก็มันมีบางเรื่องทุกเรื่องผมขอโทษได้หมดแหละครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าผมขอโทษแล้วทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
แล้วตัวพี่คำเห็นว่าได้รับผลกระทบด้วยการโดนปลดอันนี้เกิดขึ้นโดนปลด
อะไรนะครับ
โดนปลดโดนปลดจากมิส
จากกอง
บน
ยูนิเวิร์ส
ถอน
เวที
ลาวจริงไหม
โดน
สปอนเซอร์จากมิสยูนิเวิร์ส
เอออันนี้เรื่อง
อ๋อทำไม
ลาว
ราวเป็นยังไงครับ
ทำไมถึงโดนปลดอะครับ
อ้าวสรุปไม่ไม่จริงใช่ไหมครับที่ข่าวออกมา
ข่าวมันออกมาเป็นแบบ อันนี้
ก็
เออเรา
ไม่ครับคือต้องต้องแบบนี้ก่อนคำว่าปลดมันต้องมีการแต่งตั้งก่อน
อ่า
ค่ะ
แต่นี่ผมยังไม่ได้ถูกการแต่งตั้งนะครับผมไม่มีเอกสารมีการแต่งตั้งมันก็พูดว่าปลดไม่ได้
คืออย่างคืออย่าง คืออย่างนี้เหมือนเราเป็นสปอนเซอร์ที่ทำชุดให้มิสยูนิเวิร์สลาวก่อนอยู่แล้วไหมครับ
อ่าใช่อะไรนะครับ
แต่ทีนี้เหมือนเขาถอดเราจากการสปอนเซอร์ทำชุดอะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าถ้าในเมื่อในเมื่อเขาบอกว่า แต่ว่าผมยังไม่รู้นะครับว่าว่าว่าปลด เพราะว่าเราไม่ได้มีเอกสารในการที่แบบว่า เออ อะไรนะเขาเรียก
เขายังไม่ได้ติดต่อมา
เป็นลายลักษณ์อักษร
ไม่ใช่ครับคุยกันแล้วครับอ่า
อ่า
อืม
แต่ว่าคำว่าปลดมันก็ต้องเกิดจากการที่ถูกแต่งตั้งแล้ว ได้มีเอกสารรับรองเป็นที่แน่ชัด
ค่ะ
แต่ได้มีการแจ้งกับคุณคัมภีร์แล้ว
แล้ว อืมครับแต่ว่า ใช่ครับ แต่ว่าเหมือน Miss Universe เป็นเวทีที่ผมได้รางวัลมาแล้ว และผมสามารถทำประวัติศาสตร์ได้กับเอ่อ
ประเทศลาว
ประเทศลาวแล้วครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าผมณจุดนี้ผมภูมิใจแล้วละครับ ที่ผมสามารถทำให้คนลาวเอ่อมีชื่อเสียงในด้านนี้ได้
อ่าฮะ
ส่วนตัว
แล้วตัวพี่เองต้องขอโทษน้องไหมครับเพราะว่าเราทำแบบนี้มามันก็เป็นดราม่าสำหรับน้องแล้วมันกระทบน้อง
อืม
อ๋อจริงๆถามว่าถามว่าเออถามว่าเขาต้องขอโทษน้องไหมเพราะวันแรกที่เราให้ให้ให้น้องใส่ไว้ให้น้อง
ตัวน้องด้วยเหมือนกัน
อย่างเนี้ยครับเพราะว่าน้องก็โอเคนะน้องก็ชอบน้องก็ชอบแบบชุด
อืม ค่ะ หนูก็ชอบค่ะ
กดกดดันไหมครับก่อนที่จะใส่แบบก่อนที่จะใส่ชุดนี้แล้วมันเกิดข่าวเรามีแบบ
อ่า
แบบ ไหมว่าเอ้ยมันนอยไหมแบบว่าจะไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ เพราะว่าหนูเป็นตัว
ที่ที่
เอ่อ
ที่มุกดาหารเราก็มีไลฟ์สดให้น้องซ้อมแบบ แบบเล่นเล่นอาจอปลาด้วยครับ
ค่ะเพราะว่าหนูหนูซ้อมทุกวัน
ตัวน้องตัวน้องมิวเองได้รับผลกระทบอะไรเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นดราม่าเนี่ย
<laughs>
เอ่อส่วนมาก
มีคนเข้ามาด่าเยอะไหมครับหรือยังไงบ้าง
ค่ะคนแน่นอนว่าคนเข้ามาด่าเยอะแต่ส่วนมากก็ก็เป็นฝั่งไทยแต่หนูก็ก็ไม่แปลกเนาะว่าทุกคนมันก็มีสิทธิ์ที่จะ
อืม
ออกความคิดเห็น
อืม
อืม
มีเรามีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับ
วันนี้เออเพราะวันนี้ได้ออกมาเคลียร์แล้ว
ของคนอ่าออกมาเคลียร์แล้วบอกแฟนคลับไทยลาวอะไรยังไงบ้างที่แบบ เรื่องถึงชุดนี้ของเราที่มันเกิดดราม่า
เอ่อส่วนตัวส่วนตัวมิวแล้วมิวคิดว่า ເມວບໍ່ຢາກໃຫ້ໃຫ້ມັນເກີດປະເດັນດຣາມ່າຫຍັງທັງສິ້ນເນາະ ເພາະວ່າເຊິ່ງວ່າລາວກັບໄທກໍເປັນບ້ານບ້ານອ້າຍເມືອງຢູ່ແລ້ວ ແລ້ວແບບມີຫຍັງກໍເອື້ອເຟື້ອເຜື່ອແຜ່ກັນຢູ່ແລ້ວ ລະຕະຫຼອດເວລາທີ່ລາວໄປເວທີລະດັບໂລກ ແນ່ນອນວ່າທາງໄທແມ່ນຊ່ອຍເຫຼືອທາງລາວຕະຫຼອດ ແລ້ວເມວກໍເລີຍວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເປັນປະເດັນນີ້ຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ
แล้วตัวหนูก็จะสู้ต่อใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าจะมีกระแสอะไรที่ผ่านเข้ามา
ກໍແນ່ນອນນ້ອງກໍຕ້ອງເຮັດທຸກຢ່າງໃຫ້ມັນເຕັມທີ່ ເພາະວ່ານ້ອງເປັນຕົວແທນມາແລ້ວ
ครับ
ໂດຍ
โอเคไหมโอเคครับขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert